ลงลง <laughs> มาไม่ทัน โอ้อุตส่าห์ ขับรถมาอย่างเร็วมาไม่ทันงาน ที่นี่ที่ไหนครับนี่
บ้านตะโกครับ
บ้านตะโก โอ้ อำเภอบ้านด่านเหรอ วันนี้ผมมางานบุญนะครับมาไม่ทันเขาเทหมดแล้ว ว้ามีแต่รถหล่อๆเลย เทหมดแล้วก็รีวิวรถเนาะเนาะ อันนี้รถ โซนโซนบ้านด่านเลยเหรอ ห้วยราช แล้วฝั่งนู้นมีไหม ไม่รถอยู่ฝั่งนู้นมีไหม อ๋อ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน งานดินเป็นไงแถวนี้ จอดยัง
เริ่มบางแล้ว
เริ่มบางแล้ว อืม โอ้โรงงานไหน ฟาร์มหมู ว้า งานใหญ่วะ อืมอันนี้มาจากห้วยราชหมดเลยเหรอ ไกลเนาะผมก็ขับรถมาไม่ทัน มากันเยอะไหมนี่ ฝั่งนู้นอย่าไปฝั่งนู้นเยอะไหม ห้าสิบคัน เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวดูฝั่งนี้ค่อยไปดูฝั่งนู้น มีแต่รถหล่อๆเลยเนาะ อันนี้พี่ร็อกเนาะ อู้ หล่อเหมือนคนขับเลยเหรอ อู้ อันนี้ อันนี้รถใหม่เลยเหรอเนี่ย อุ้ยทำไมสีมันสวยแท้ หวานแหววแท้วะ ฮะ โอ้รถกี่ปีนะ ฮะ ว้าสวยกว่ารถผมอีก โอ้ ดูครับ เทอร์โบไหมนี่ โอ้ ขอฟังเสียงหน่อยวะงั้นนะ เอา โอ้ โมเตี๋ยวเดินเลด ร้อยเก้าห้าโบว่ะ อืม นี่ เอา โอ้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  โอ้เอาทรายมาเปล่า อ๋อ สวยได้กันเนี่ย โอ้ของใหม่เลยตัวนี้ ของใหม่ป่ะ
ไอ้กันชนหรือผ้าใบอ่ะ
ก็ใบอ่ะ โอ้กันชนสวยเนาะ
ซักเช้า
อืม กันชนในของเจ็ดเหรอ สวยเลย อันต่อไป สมองเงินครับ อันนี้มีโบไหมนี่ ฮะ ส่งกระเช้าเหรอ ส่งกระเช้า โอ้โรโบคอปหล่อจัดเลย อู้ คันนี้ หก เอช เค อะ มีคนอยู่ไหมคันนี้ อ๋อไม่กล้าเปิดประตูหรอก ฮะ เปิดเลยเหรอ โอ้ น้ำเงินแก้ว โอ้ยรถวิ่งงานไหมเนี่ยรถใหม่แล้วนี่ สีไม่ค่อยถลอกเลย ฮะ โอ้ โอ้กรองแก้วเนี่ยนั่นเดี๋ยวไปดูหน่อย โอ้ย กรองแก้ว กี่อันวะเนี่ย สองตัว โน่น น่าจะเป็นเสียอันทำให้หรือเปล่า ของมันต้องมีครับเดี๋ยวนี้ เออ เอาล็อกอีก <laughs> ผู้สาวเหรอ ฮะ เขาล็อก เออ ว้าล็อก ว่าทำไมตรงนี้มันห่างแท้อ๋อยกหรือเปล่ากันชนยก อ๋อยกเสียบเลยใช่ไหมนี่ นี่ไง ตัวยกเสียบเลยได้นี่ อืม คล้ายๆรถตีเล็กนะแต่ไม่ใช่หรอกเนี่ย ใช่ไหม นี่ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันนะครับ ที่วัดตะโกตะโก เขามีรถแห่ด้วยไหมเหรอ โอ้ เอานี่อีกคันหนึ่งอยู่ตรงนี้ โอ้ลานจอดรถก็กว้างดีเลย รถไฟ อันนี้ก็มีกรองแก้วครับนี่ โอ้เพราะว่าช่างเก่ง ช่างเก่งทางภาค เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในวัดหน่อยครับ โอ้มากันสุดท้ายวะนี่ โอ้ ไปไปไป โอ้ ของขายเยอะมากเลย อืม โอ้คนมาเยอะมากเลยดู โอ้หนุนรถแห่สองคันเลยเหรอ เอ้ โอ้รถแห่เยอะเลย อ่า รถแห่ โอ้สวัสดีครับ <laughs> มาด้วยเหรอ โอ้ มากันกี่คันเนี่ย มาไม่ทันเขาที เออ เขาจะเล่นไหมนี่ เออเดี๋ยว เดี๋ยวรอชมรถแห่ เอมาจากกระสังเลยครับคันนี้ โอ้ไปแล้วอีกคันหนึ่ง นี่ ขมิ้นสีทอง ก็น่าจะพักอยู่ครับ ของแท้เทวาของแท้เทวา ว้าคันนี้ แม่ใส่ กระจกงวงช้าง เหมือนรถบัสเลยนะ ฮะ สวัสดีครับ ไม่ไกล <laughs> เขาเทเสร็จแล้วอ่ะ ฮะ เอฟ ซี ป่ะ โอ้ ไม่ไกลหรอก รถรอ โอ้นุ่นเขาเทฝั่งนู้นหรือเปล่านุ่นนุ่น อ๋อ เขาว่าเทอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะเดี๋ยวไปดูกันอู้ นี่รถอ้อย เทอยู่ฝั่งนู้น โอ้นี่ไง นู่น น่าจะไปทางนี้ โอ้เท ข้างโบสถ์ นู่น โอ้ เอา <laughs> โอ้ สายยุ่น ร็อกเก้ หมดยังครับนี่ หมดยัง ฮะ โอ้ หมดแล้ว ได้ถ่ายคันนี้เทคันสุดท้ายพอดีเลย ปูนก็มาครับนี่ สายยุ่น เราเดินรอบวัดเลยนะเนี่ยอืม โอ้ทางนี้ก็มีครับนี่ สวัสดีครับ อันนี้เทเสร็จแล้วเหรอ ฮะ หมดยัง หมดแล้วเหรอ อ๋อ อืม โอ้ เสียโสตัวนี้ใช่ไหม เสียโส ว้า เดือนนี้นี่งานบุญเยอะจริงๆเลยนะโอ้ เสียกง กงคุกกี้ โอ้ หัวปลาดุกสายยุ่นกันชนยื่น รถก็ประมาณ สามสิบคันนะครับ สามสิบสี่สิบคัน โอ้ไฟร่วงหมดแล้วนั่น ตรงนี้ก็มี โอ้ย ฮะ มาเมื่อกี้ ทำไมไม่รอเลย
โอ้ครับให้ตั้งแต่สิบโมงแล้วนะ
อ๋อ เทหมดแล้วเนี่ยใช่ไหม
หมดแล้วมัน
อืม กลับกันหมดแล้ว
ชิโซอยู่ข้างในนะ
บ่
ครับเลย
เหลือแค่นี้บ่
หมดเลย
อ่ะโอเค คลิปนี้ก็ bye bye เดี๋ยวเขากำลังเล่นอยู่ ก็ประมาณนี้ครับ จริงๆมากันเยอะอยู่นะ แต่ว่าเขากลับกันหมดแล้วไม่มีที่จอดรถ รถกงเสียกง ตอนแรก ออกมาเนี่ย เป็นเครื่อง หก เอ็ม หกหนึ่ง นะคันเนี้ย หก เอ็ม หกหนึ่ง ประมาณนี้ครับ อะไรเนี่ยซับวิไล น่าจะเป็นประธานเลยมั้งเจ้าภาพ เออ
โคโยตี้นี่เขาใส่อย่างงี้นี่
ไหน มีโคด้วยป่ะ
มีครับ
ไหนอ่ะ อ๋อเดี๋ยวค่อยไปดู
ข้าวยัง
ยังเลย มีข้าวกินไหมล่ะ
มีมีครับ
อืม
เปิดแล้วเปิดนั่งเลยครับ
เฮ้ยเปิดนั่งเลย
ครับผม
นี่มีอะไรอยู่นี่อะไรนี่ โอ้เออเว้ยน่ากินด้วยนะ
นั่งก่อนครับ
นั่ง โอเค อืมโอ้อันนี้งวดใหม่แล้วใช่ไหมนี่
งวดใหม่ครับ อืม
น่าจะมีเลขเก้าอีกเนาะ
เออหลักเก้าหลักเก้ามาใช่ไหม
พี่
เก้ามาทุก
สังเกตไหมเก้ามาทุกงวดเลยนะ
เออเก้ามาทุกงวดนะ
เอออันนี้งวดนี้ต้องมีเก้าอีก จัดเลย
<laughs> วันที่สองเนี่ย เพิ่ <laughs> งมาเนี่ย
โอ้นี่ขายหมดนี่ได้เท่าไหร่
<laughs> ประมาณ น่าจะประมาณ ผมลงลงหกร้อยใบครับ
นี่หกร้อยใบ
ครับ
กำไรใบละ
รายใบใบ
ยี่ยี่สิบถึงไหม
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึง
สิบสองบาทเองครับเลขแพง
สิบสองคูณหกร้อยเหรอ
ครับ เลขแพง
ได้เท่าไหร่สิบสองคูณหกร้อย
คูณ น่าจะอยู่ประมาณเจ็ดแปดพันอ่ะ
เจ็ดแปดพัน
ครับผม
เจ็ดแปดพัน แปดพันดีกว่า
แปดพันครับ
ถึงไหมแปดพัน
อ่าประมาณนั้นแหละครับ
แปดพันต่อสิบห้าวัน
ครับที่ว่าวัน
สิบห้าวันแปดพัน
ครับผม
แล้วอีกสิบห้าวันแปดพัน
ครับผม
ก็เป็นหมื่นหก
ใช่
รายได้หมื่นหก
<laughs> ค่าน้ำมันอีก
ค่าน้ำมัน
ค่ากินอีก
ค่ากิน ก็เหลืออยู่ประมาณ หมื่นเดียว
<laughs> ครับเราแล้วนั้น ไม่ถึงก็ได้
โอ้มีอาชีพเสริมไหม
มี รับจ้างทั่วไปเลยครับ
โอ
หวานข้าวหวานอะไรช่วงนี้ <laughs> เอาหมด
้ ขาย เออเอาหมดเนาะ
ชั่วโมงนี้
ก็ไหนว่าเขาจะ
อืม
ได้ข่าวว่ารัฐบาลที่แล้วเขาหาเสียงว่า
มาถึงได้กินกาแฟไหมดินด่วนนี่
อ่ะฮะ โอ้ยไปเอามาหน่อย ที่เขาว่าอะไรนะ
นะ
ครอบครัวไหนมีเงินเดือนไม่ถึงสองหมื่นเขาจะเพิ่มให้ พี่ได้ยัง
ยังเลยครับ
อ้าว
รอแล้วรอแล้ว <laughs> ไม่รู้จะยังไงต่อ
ใช่ไหม
ครับ
ได้ยินไหมที่เขาหาเสียงอ่ะ
ได้ยินได้ ได้ยินเหมือนกันพี่
เออนายกปัจจุบันนี่แหละ
อืม ครับนั่นแหละ
แล้วได้ยังสองหมื่น
ยังยังยังไม่มีใครได้มั้ง
เออ
นะ
แล้วหาเสียงเพื่ออะไร
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เออหาแล้วทำไม่ได้เนาะ ตายแล้ว
เนี่ยคนหาเช้ากินค่ำอย่างเงี้ยนะ
ดูอ่ะ อืม ตอนนี้ก็ไม่ได้รับมาแปดสิบนะ
ได้แค่หวัง ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ จะให้ขายแปดสิบได้ยังไงพูดกันตรงๆใช่ไหม
เกิน ไม่ได้ครับ บางทีเลขขึ้นเลขขึ้นมามาเก้าสิบกว่าแล้วครับ
อืม
เออเก้าสิบกว่าค่าน้ำมันรถ
อืม
ทุกอย่าง
ใช่
ใช้จ่ายหมดอ่ะ
โอ้ยอันนี้ไปเอามาจากไหน
ที่บุรีรัมย์เลย
บุรีรัมย์
ครับ
เออ
ตามยี่ปัวก็
ก็เนี่ยดูอ่ะ
วางขายอ่ะ
เออน้ำมันก็ขึ้น
ครับผม
ไหนว่าอะไรนะไม่โอดครวญ
โอ้ย
เรื่องน้ำมงน้ำมัน
อืม
ไหนว่าจะลด
อันนี้ก็ลิตรลิตรหนึ่งอ่ะถ้าถ้าซื้อเป็นขวดตามบ้านอ่ะห้าสิบแล้ว
อืมอ่า
ห้าสิบบาทแล้วต่อลิตร
ยังนี่
ต้องวิ่งซื้อตามวิ่งซื้อตามปั๊มอ่ะ
กาแฟ โอ้ครับขอบคุณมากเลยครับ โอเคพี่ขอให้ร่ำให้รวย
ไม่ไม่ ไม่ติดติดเก้าไว้สักใบอ่ะพี่
ผม ผมไม่ได้พกตังค์มาเลยจริงๆ
<laughs> ครับผม
ตังค์อยู่ที่รถอ่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวถ้า
ครับสวัสดีครับครับ
ครับ ชวนคุยตั้งนานว่าจะซื้อ <laughs> ไม่ได้ซื้อ <laughs> พี่อยู่บ้านไหน
ครับแถวน้ำอ้อมครับเมืองโพอ่ะ
เมืองโพอ๋อโอเคโอเค
ครับ อ่า ครับผม
ครับครับ
ครับ
ได้สักใบยัง
ได้อยู่ประมาณสองสามใบแล้วครับ
โอ้ได้อยู่ครับ
อันนั้น
อืมครับครับ
ครับผม
เจอกันใหม่ครับ